สีสวยๆเลย สวยๆค่ะ สวยๆ เฟิร์น เฟิร์น เฟิร์นค่ะ เฟิร์นค่ะ นี่กล้วยไม้ดิน สีเหลืองค่ะ สีเหลืองสวย กล้วยไม้ดิน เพาะสับปะรดสีเหมือนกัน เป็นที่เพาะสับปะรดสี เขาจะทำชั้นบางเอาไหม มาเจอดงว่านสีชมพู มันก็สวยนะคะ ก็ขอจบการนำเที่ยวกาแฟดกมากเลย กาแฟดกค่ะ ดกดกดก เคยเห็นเม็ดกาแฟใกล้ๆไหมคะ นี่กล้วยไม้ดิน สีเหลืองค่ะ สีเหลืองสวย กล้วยไม้ดินนะคะ บรรยากาศพาชม นี่ก็เป็นสับปะรด ปลูกไว้สองข้างทาง กล้วยไม้ดิน กล้วยไม้ดิน กล้วยไม้ดินดก ถ้าจะมีลูกสุก ลูกเขียว ลูกเฮิม เป็นสุดลูกหูลูกตาเลยแล้วน้องสตอสตอ ส่วนนี้สารพัด สารพัดประโยชน์จริงๆไผ่มาทำชั้นบาง อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นสับปะรดสีชนิดหนึ่ง เขาใบคล้ายๆสับปะรดนอก อันนี้จะเฟิร์นนะคะ มันจะเป็นเทียนหลากสีเลยนะคะ เจอสับปะรดดอกแดง ต้นชูนมะละกอ กล้วยไม้ดิน ดอกกำลังออกดอกสวยงาม ด่าง เตยด่าง เตยด่าง สับปะรดสีชมพู สีเป็นที่เพาะ น่าจะเป็นอันไหนที่โทรมๆแล้วเขาก็เอามา มาบริบาลใหม่ มาบริบาลใหม่ ค่ะ โอ้ ลงมาทางนี้เป็นที่แบบเดินชมได้เลย เรามาเราไม่ถึง ค่ะ จะเป็น กาแฟต้นกาแฟ นะคะเขาก็จะเก็บกาแฟจากนี้แหละไป ปั่นขายไปบดขายได้เลยเป็นกาแฟเป็นที่เพาะ น่าจะเป็นอันไหนที่โทรมๆแล้วเขาก็เอามา มาบริบาลใหม่ มาบริบาลใหม่ ด้วยสวย ค่ะ งามเลยงามงามงาม แล้วปลูกได้ทุกอย่างเลย เจี๊ยบนะกระเจี๊ยบแดงแล้วก็ใบก็แดงด้วย กระเจี๊ยบแดงใบแดง กระเจี๊ยบแดงใบแดงเอาให้ดูตรงนี้ค่ะดีปี นี่อันนี้คือ เม็ดของดีปีฝักของดีปรี เป็นหลวงนะเฟิร์นข้าหลวงเขาจะมีสปอร์ นี่ค่ะมีสปอร์โอ้ดูเลื้อยขึ้น เนี่ยค่ะเลื้อยขึ้นต้นไม้ ดีปี ลักษณะเด่นของดีปีคือ โอ้ลงมาทางนี้เป็น ที่แบบเดินชมได้เลย เรามาเราไม่ถึง ค่ะ ก็ขอจบการนำ เที่ยวรถสีสวยๆเลย สวยๆค่ะสวยๆ เฟิร์นเฟิร์น เฟิร์นค่ะเฟิร์นค่ะ เตยด่างอันนี้จะไม่ใช่เตยหอมนะคะ เป็น สีเรือนนอกนี่ค่ะกาแฟ ดกเลยดกดกดกอืม เตยด่างอันนี้จะไม่ใช่เตยหอมนะคะ เป็น สีเรือนนอกนี่ค่ะกาแฟ ดกเลยดกดกดก จะพาชมต้นไม้หลากสี ที่คาเฟ่บนภูค่ะ อันนี้มานี่ เศรษฐีเรือ จะเดินไปดู ชม ชมไร่กาแฟ ของ บนดอยพืชสมุนไพร นะคะพืชสมุนไพร นี่ค่ะดีปรี อันนี้จะเป็นคาเฟ่บนภูนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ด้านล่างก็ชิดแล้วเนี่ย อันนี้ต้นมะอึกค่ะมะอึกมะอึก น่าจะเป็นบ้านสี่ทิศโอ้โหวันก่อนเรามาเราไม่ได้เดินมาทางนี้ สวยงามจริงๆ สตรอเบอรี่สตรอของเขา อ่า ทางนู้นเขาทำอะไร ทางนู้นก็เป็นที่ ด้วยสวย ค่ะ งามเลยงามงามงาม แล้วปลูกได้ทุกอย่างเลย อืมมาเจอดง ว่านสี ทำด้วยนะคะ พาลงทางนี้ไปดูไปดูกาแฟใกล้ๆตรงนี้น่าจะจัดใหม่เขานะพืชสมุนไพร นะคะพืชสมุนไพร ด้วยนี่ค่ะดอกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ มีลูกแล้ว เริ่มมีลูกแล้วด้วยนี่ค่ะดอกสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ มีลูกแล้ว เริ่มมีลูกแล้ว นี่เป็นอะไร เป็น น้องหวานเจี๊ยบน้องหวานเจี๊ยบ อืม มีสตรอเบอรี่ด้วย นี่ค่ะสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ ตรงนี้งามมาก อืม สับปะรดออกดอก ไผ่ มาทำชั้นวาง อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นสับปะรดสีชนิดหนึ่ง เขาใบคล้ายๆสับปะรด กล้วยไม้ ค่ะ โอ้ลงมาทางนี้เป็น ที่แบบเดินชมได้เลย เรามาเราไม่ถึง ค่ะ ว้าว เราจะไปดูกล้วยไม้ดิน มาเจอกล้วยไม้ดินสี สีเหลือง ให้ชม ก็เดินไปค่ะเดินไป โอ้ด้านหลังมี สับปะรดสีเยอะแยะเลย นะคะบรรยากาศพาชม นี่ก็เป็นสับปะรด ปลูกไว้สองข้างทาง มาบริบาล ใหม่ใหม่มันแตกหน่อเต็มเลย เนี่ยค่ะ นี่เสียงเลี้ยงอะไรนี่ค่ะดีปรี นี่จะเป็นคาเฟ่บนภูนะคะ บรรยากาศดีมากเลย ด้านล่างกำลังเลี้ยงสตรอเบอรี่ นี่จะเป็นสับปะรดที่เอามาบริบาลใหม่ เฟิร์นอก อันนี้จะเฟิร์นนะคะมันจะเป็น เทียนหลากสีเลยนะคะ ไผ่ มาทำชั้นวาง อันนี้เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นสับปะรดสีชนิดหนึ่ง เขาใบคล้ายๆสับปะรด สตรอเบอรี่ สตรออันนี้สามารถถ้าใคร เอ่อมีความ เขาเรียกว่าความอดทนที่จะเพาะมีความสามารถในการเพาะก็จะเอาสปอร์ของเขาใต้แล้วก็ที่เด่นเลนเด่นเลยทางขึ้นเข้าห้องน้ำ นี่ค่ะ เป็นสับปะรดสี สับปะรดก็เป็น กาแฟต้นกาแฟ นะคะเขาก็จะเก็บกาแฟจากนี่แหละไป ปั่นขายไปบดขายได้เลยเป็นกาแฟ มีปลาด้วยไหมนี่น่าจะเลี้ยงปลาด้วย บุกหลังบ้าน หรือบำบัดน้ำ อันนี้เป็นต้นเทียนที่เขาโทรมแล้ว เขาก็เอามาบริบาล นี่สับปะรดหลากสีเลยด่าง เตยด่างเตยด่าง สับปะรดสีชมพู สีนี่ เจอสับปะรดดอกแดง สตรอเบอรี่